สำหรับหัวข้อแรกที่เป็นท่านวิทยากรนะคะ สคจุดรจุดริสกี้ เจนะตำแหน่งของท่านนะคะ ปัจจุบันเป็นนักสังคมสงเคราะห์หน่วยสังคมสงเคราะห์ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล การศึกษานะคะ ท่านจบปริญญาตรีสังคมสงเคราะห์ศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสองจากมหาลัยธรรมศาสตร์ และกำลังศึกษาวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิศวกรรมข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data Engineering วิทยาลัยวินวัตกรรมด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยธุรกิจบัณฑิต ผลงานเด่นของท่านนะคะ เป็นผู้จัดตั้งและพัฒนาคลินิกสังคมสงเคราะห์ทางการแพทย์ ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล จากนั้นเป็นอาจารย์พิเศษของวิชาอาเซียนศึกษาหน่วยสุขภาพอาเซียน คณะมนุษยศาสตร์มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร นอกจากนี้ยังเป็นคณะกรรมการกองทุนออโทปิโต ออโทปิ ปิดิก ศูนย์ผ่าตัดข้อเข่าเทียม ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ ขอเชิญท่านวิทยากรอันนี้อันนี้บรรยายในหัวข้อแรกเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสร็จแค่นั้น
ครับได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สวัสดีท่านอาจารย์ระพีพันธ์หัวหน้าโครงการนะครับ พี่แมวด้วยนะครับสวัสดีเมื่อกี้เห็น
ริกซี่ภาพไม่ขึ้นค่ะ โทษนะคะ
อ่าได้ครับภาพไม่ขึ้นเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว กินนะครับ ตอนนี้ขึ้นหรือยังครับ
ยังค่ะยังค่ะ อ่าภาพขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วเนาะ ครับ เดี๋ยวผมอ่าเรียกผมง่ายๆว่ามิกกี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นนักสังคมสงเคราะห์อยู่ที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะครับ ก็วันนี้โมดูลของเรานะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากโครงการของอ่า Social Telecare นะครับ อย่างที่อาจารย์ระพีพันธ์เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับอ่าหลักๆแล้วโมดูลของเรานะครับ ว่าจะเรียนเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลเนาะเป็นหลักเนาะเพราะว่าอ่าปัจจุบันเนี่ยข้อมูลเนี่ยมีความสำคัญมากทั้งในเชิงธุรกิจแล้วก็เชิงทางสังคมนะครับสำหรับเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนเนาะว่าเราจะเรียนอะไรบ้างในตัวคอร์สนี้นะครับสไลด์ได้กันเรียบร้อยแล้วนะครับตัว Pre-test นี้สามารถใช้โทรศัพท์มือถือสแกน คิว อาร์ Code ข้างบนที่เขียนว่า Pre-test ได้เลยเนาะส่วนใครที่ยังไม่ได้สไลด์ก็สามารถสแกนเข้าไปใน คิว อาร์ Code Document ข้างล่างขวานี้นะครับที่เขียนว่า Doc นะครับ นี่เนาะเห็น pointer นะครับ
ริกกี้สามารถย่อภาพตรงที่เป็นภาพซูมได้นะคะ
อ่าได้ครับ อ่าอันนี้เห็นชัดเจนนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าตรงนี้นะครับโมดูลของเราจะแบ่งออกเป็นสามครั้งนะครับ แต่ละครั้งเราก็จะเรียนเนื้อหาที่แตกต่างกัน ครั้งแรกเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับการจัดการฐานข้อมูลนะครับ เป็นเกี่ยวกับพลวัตของข้อมูลปัจจุบันเนาะทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมเราต้องเรียนและเรียนไปทำอะไรได้บ้าง และเปรียบเทียบว่าใน วิชาชีพอื่นๆ หรือในอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับ <coughs> ที่มีความเป็นวิชาชีพหรือว่าทำงานใกล้เคียงหรือไม่ใกล้เคียงกับเราเนี่ยเขาเอาตัวข้อมูลนี้ไปเพิ่ม ประสิทธิภาพการทำงานหรือมูลค่าอะไรได้บ้างเนาะเพื่อให้เราได้เห็นภาพรวมที่หลากหลาย เพราะเข้าใจว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยยิ่งพวกดิจิตอลเนี่ยค่อนข้างเป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับทางวิชาชีพของเราเนาะเอ่อแล้วก็ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Data Science เนี่ยมันคืออะไรคำว่า เอ ไอ เอ่ยหรือว่าคำว่า Machine Learning เอ่ย Deep Learning เอ่ยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงเนาะเพราะว่า <coughs> ปัจจุบันเนี่ยพวกเราเห็นภาพอะไรใช่ไหมพวกเราเห็นภาพเช่นทางดิจิทัล ต่างๆอะไรก็ตามที่มันทำงานเป็น auto ต่างๆเราก็จะเรียกว่า เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ เนาะเหมือน Chat จี พี ที เป็นต้นเนาะใครเคยใช้บ้างไหมครับมีไหม ถ้าตัว Chat จี พี ที เนาะเราก็พอเราเห็นปุ๊บเราก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะ เอ ไอ เอ ไอ เราเรียกเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจนะว่าคำว่า เอ ไอ เนี่ยความหมายเนี่ยมันมันมีอะไรบ้างแบ่งได้ยังไงบ้างเนาะและโมดูลโมดูลโมดูลที่สองนะครับนี่เนาะที่ผมอ่า จุดไว้สองจุดเนาะค่อนข้างเน้นเลยคิดว่าน่าจะเอามา apply กับตัวงานของทางสังคมสงเคราะห์ได้เอกสารสแกนไม่ได้อ่าพี่ปิ๊กเข้าไปในไลน์กลุ่มหรือยังครับในในไลน์กลุ่มเดี๋ยวให้คุณกุ๊กช่วยดูเนาะในไลน์กลุ่มจะมีโน้ตอยู่ครับเดี๋ยวคุณกุ๊กช่วยดูพี่ปิ๊กหน่อยนะครับในไลน์กลุ่มจะมีโน้ตอยู่ครับพี่ปิ๊กเป็นลิงก์เลยครับกดเข้าไปแล้วก็เอ่อเอ่อเปิดออกมาได้เลยนะครับถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวรบกวนสอบถามคุณกุ๊กอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวโมดูลที่สองเนาะ ตัวโมดูลที่สองตรงนี้เนาะจะเป็นเกี่ยวกับ Data Exploration and Analysis ซึ่งเราจะเรียนในคลาสถัดไป จะเป็นเกี่ยวกับการเอาข้อมูลและมาใช้กับตัวอัลกอริทึมต่างๆตอนนี้ไม่เข้าใจยังไม่เป็นไรตัวอัลกอริทึมดูเหมือนฟังดูเหมือนซับซ้อนยุ่งยากใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาเข้าใจว่าจริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นเนาะเรามีตัวโปรแกรมให้ใช้ด้วยเดี๋ยวจะมีการแนะนำการติดตั้งนะง่ายมากผมทำคู่มือใส่ไว้ในตัวไลน์กลุ่มแล้วเหมือนกันเนาะคลิกแค่ next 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 แล้วก็ตั้ง username password ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวมาแนะนำอีกทีหนึ่งเนาะตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับเราจะอ่าเรียกว่าตัวนี้เนาะ Rapid Miner เนาะ Rapid Miner นะครับ เราจะใช้ตัวนี้เนาะแทบจะไม่ต้องใช้โค้ดเลย ใช้การกดกดกดได้ เพราะว่าอะไร <coughs> ในเวลาประมาณ เก้า ชั่วโมงที่ที่ที่ผู้เรียนต้องเจอกับผมเนี่ย จะต้องเจอเอ่อ เนื้อหาที่ค่อนข้างหลากหลายเนาะทั้งตัวการจัดการข้อมูล ตัวการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ตัวโมดูลสามตรงนี้ครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นการ visualize ข้อมูล คือการเอาข้อมูลมา plot เป็น dashboard ถ้านึกภาพไม่ออกลองนึกถึงตอนช่วงสถานการณ์โควิดระบาดเนาะตอนปี หกสี่ หกห้า เนาะที่เขาจะเปิดช่องทุกวันตอนช่องสามช่องเจ็ดช่องอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มี dashboard รายงานแบบ real time ว่าติดโควิดกี่คน เสียชีวิตกี่ราย รอเตียงกี่รายประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีมีการมาเรียนทำ dashboard แบบนั้นด้วย และเรา dashboard ของเราเนี่ยเราก็จะมาสอนการพอตด้วยและเป็นการ plot แบบ real time ข้อมูลที่ได้เนี่ย สามารถส่งให้ในหน่วยงานเราดูก็ได้ หรือต่างหน่วยงานเราดูก็ได้ว่าเราเอ๊ะเรามีเคสที่ส่ง consult เราเนี่ย กี่รายกำลังดำเนินการอยู่กี่ราย เสร็จสิ้นกี่รายเป็นต้นเนาะซึ่งต่างๆซึ่งสิ่งต่างๆเนี่ยคิดว่าผู้เรียนน่าจะเอาไปใช้ประยุกต์กับตัวแพลตฟอร์ม Social Telecare ได้นะครับนะซึ่งถือว่ามีประโยชน์เลยถ้าใครไม่เคยลองเข้าไปใช้สามารถแวะเข้าไปใช้ได้นะครับตัวแพลตฟอร์ม Social Telecare เนาะ อ่าโอเค ตรงนี้มีใครสงสัยอะไรไหมอ๋อผมมีแนะนำหนังสือด้วยนะทางซ้ายมือ ตรงนี้นะครับเป็นตัวแนะนำหนังสือเนาะเป็นหนังสือของอาจารย์ผมเองที่เรียนปริญญาโทคณะวิศวกรรมศาสตร์ อยู่นะครับเป็นสาขา Data Engineer เป็นอาจารย์ของผมเองเนาะ เขาเขียนท่านเขียนหนังสือเล่มเล่มนี้มานะครับอ่านง่ายนะถ้าเกิดสนใจ อยากอธิบายอยากอยากศึกษาเพิ่มสามารถมาดูที่ตัวหนังสือตัวตัวนี้ได้เนาะสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเอาซื้อเอาชื่อไป search หรือใครที่อยู่ในสังกัดมหาวิทยาลัยกำลังเรียนอยู่ ไม่อยากเสียตังค์มากก็ลองหาค้นในห้องสมุดก่อนเนาะดูในทรัพยากรของตัวเองก่อนว่ามีไหมนะครับ โอเค